พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูได้รับสิทธิ์เป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ก็เรียกเขาว่าสหายไม่ใช่ทาสแต่ปรากฏว่าในพระคัมภีร์หลายตอนเช่นในโรมในเปโตรในยากอบยูดาโครินธ์ต่างๆเนี่ยเรียกผู้เชื่อหรือผู้รับใช้พระเจ้าว่าเป็นทาสของพระคริสต์ตกลงเป็นลูกหรือเป็นทาสกันแน่คำถามนี้น่าสนใจมากเพราะว่าดูเหมือนเป็นความขัดแย้งกันในสายตาของมนุษย์ว่าเอ๊ะตกลงเราที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยเราเป็นลูกของพระเจ้าหรือเป็นทาสของพระเจ้ากันแน่ในสายตาของมนุษย์เนี่ยการเป็นลูกและเป็นทาสในเวลาเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ลูกไม่ใช่ทาสและทาสไม่ใช่ลูกแต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองของพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยเราจะพบว่าไม่ได้ขัดแย้งกันเลยในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองบอกว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อวางใจในพระนามของพระองค์พระองค์จะประทานสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้าดังนั้นทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ตรงนี้ยืนยันชัดเจนว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบห้าพระเยซูพูดเองบอกว่าเราจะไม่เรียกท่านว่าบ่าวหรือเรียกว่าทาสอีกต่อไปนะแต่จะเรียกท่านว่ามิตรสหายก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งว่าพระองค์ไม่เรียกเราว่าบ่าวอีกต่อไปแต่เรียกเราว่าเป็นสหายกันเพราะว่าทุกอย่างที่รู้เนี่ยจะสำแดงให้กับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นทั้งสองข้อที่อ้างมาที่ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของเราผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูเนี่ยกับพระเจ้าเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวแบบสนิทสนมแล้วก็ในยอห์นเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นลูกกับพ่อใกล้ชิดแต่ในทางกลับกันในอัครทูตหลายคนไม่ว่าจะเป็นเปโตรเปาโลยากอบยูดากับเรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์ซึ่งคำว่าผู้รับใช้ในภาษากรีกตรงนี้เนี่ยใช้คำว่าดูลอสซึ่งแปลตรงตัวว่าแปลว่าทาสแล้วก็ไม่ใช่ทาสธรรมดานะดูลอสเนี่ยเป็นทาสที่ผูกพันแบบตลอดชีวิตแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วทีนี้ก็เลยมาถึงความงงว่าแล้วตกลงว่าเราเป็นลูกหรือเราเป็นทาสของพระเจ้ากันแน่คำตอบของเรื่องนี้เนี่ยทั้งสองภาพนี้มันเป็นแค่สถานภาพภายนอกแต่ในเรื่องความสัมพันธ์เมื่อเรามองดูพระคัมภีร์ทั้งเล่มเราจะเข้าใจว่าอ๋อเป็นความสัมพันธ์ของท่าทีภายในที่มีต่อพระเจ้าด้วยความรักเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระเจ้าเป็นพ่อเราพระองค์ทรงเลี้ยงดูดูแลเอาไว้ใจใส่ปกป้องเราแล้วก็เรามีสิทธิ์เข้าเฝ้าพ่อเข้าเฝ้าพระบิดาอย่างมั่นใจในฮิบรูบทที่สี่ข้อที่สิบหกแล้วก็เราจะได้รับมรดกจากพ่อของเราพระบิดาในสวรรค์ด้วยโรมบทที่แปดข้อที่สิบเจ็ดแต่ขณะเดียวกันเมื่อเราเรียกตัวเองว่าเป็นทาสของพระคริสต์ผู้รับใช้ของพระคริสต์ดูลอสของพระคริสต์มันเป็นท่าทีของการยอมจำนนต่อพระเยซูอย่างหมดหัวใจคือเป็นการซาบซึ้งและตระหนักว่าโอ้โห เราเนี่ยถูกไถ่มาด้วยราคาสูงคือด้วยพระโลหิตของพระองค์พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่ยี่สิบดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ใช่เจ้าของตัวเองอีกต่อไปจากนี้ไปเราขอดำเนินชีวิตมอบชีวิตทั้งหมดให้เป็นของพระเยซูให้พระองค์ทรงใช้ตามพระประสงค์ของพระองค์ดังนั้นเราเป็นลูกที่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้าและเป็นลูกที่ดีผู้ที่ยอมให้พระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของเราเป็นลูกที่ดีผู้ที่ปรารถนาจะรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อเหมือนทาสที่สัตย์ซื่อรับใช้เจ้านายแต่การรับใช้ของเราที่รับใช้ปฏิบัติพระเจ้านี้ไม่ใช่รับใช้เพราะความกลัวเหมือนกับทาสที่เป็นทาสของมนุษย์แต่รับใช้ด้วยความรักอย่างสุดหัวใจด้วยความซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าเปาโลก็เลยเรียกตัวเองว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นทาสของพระคริสต์ไม่ใช่ด้วยความจำใจที่ต้องทำนะแต่ว่าด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งและด้วยความรักเทิดทูนพระเยซูอย่างยิ่งผมขอรับใช้พระองค์อย่างกับที่ทาสที่สัตย์ซื่อรับใช้เจ้านายเพราะพระองค์ทรงดีกับฉันเหลือเกินดังนั้นผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูเป็นลูกของพระเจ้าชัดเจนแต่ขณะเดียวกันผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูควรจะมีท่าทียอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงให้พระองค์ทรงใช้เราทุกอย่างใช้ทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์เพราะว่าเรารักพ่ออย่างสุดหัวใจเราจึงอยากจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตทุกส่วนในชีวิตรับใช้พ่อผู้ที่ทรงรักเราอย่างสุดหัวใจดังนั้นคำว่าทาสในคำนี้ในพระคัมภีร์เนี่ยจึงไม่ใช่ทาสแบบบังคับแต่เป็นทาสที่เต็มใจทาสแห่งความรักว่ายินดีเต็มใจปฏิบัติรับใช้พระเจ้าผู้ทรงรักฉันอย่างที่สุดดังนั้นความเป็นลูกและเป็นทาสในพระคัมภีร์จึงไม่ขัดแย้งกันแต่สอดคล้องกันอย่างงดงามครับ